เทวดาข่มเทวดา ในสมัยพุทธกาล พระราชโอรสสองพระองค์ องค์หนึ่งเกิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสี บรรทมอยู่ใต้เศวตฉัตร อีกองค์หนึ่งเกิดจากท้องของหญิงรับใช้ นอนอยู่ในที่นอนต่ำกว่า ทารกทั้งสองมีปัญญามาก สนทนากันตั้งแต่เยาว์วัย พระราชธิดาสุมนาทรงสดับ จึงนำความนี้ไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ในอดีต ราชโอรสทั้งสององค์ เคยบวชเป็นภิกษุในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระราชโอรสที่เกิดใต้เศวตฉัตร ในอดีตเป็นภิกษุผู้ชอบให้ทาน ส่วนทารกที่นอนอยู่ในที่ต่ำกว่า ในอดีตเป็นภิกษุที่ไม่ให้ทาน แล้วตรัสต่อไปว่า ผู้ให้ทานแม้เกิดเป็นเทวดา ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ ด้วยเหตุห้าประการคือ อายุ วรรณะ สุข ยศ และอธิปไตย คือความเป็นใหญ่อันเป็นทิพย์ ท่านทานบดีทั้งหลาย การให้ทานยังความสุขและความสำเร็จให้แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย